สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox Map Anime Adventure นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ หนึ่ง วันใน Anime Adventure เราควรทำอะไรบ้างนะครับอ่ะสำหรับสิ่งที่เราจะได้จากการเอ่อไอทำอะไรที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือ เราจะได้พวกของในเกม พวกเพชร พวกของในการใช้ Evo ตัวละครอะไรพวกนี้นะครับ มันจะทำให้เราเอ่อสบายในวันข้างหน้า ถ้าเกิดว่าวันนี้เราทำไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าวันต่อไปที่แบบว่าเราจะต้อง evo ตัวละครอย่างเงี้ยเราจะไม่เสียเวลา เราจะไม่ต้องมานั่งแบบรอเวลาอะไรพวกนี้นะครับอ่ะเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับอ่ะในส่วนของข้อแรกนะครับก็คือเราจะทำเป็นเรื่องของ quest นะครับเป็น Daily Quest Infinite Quest แล้วก็พวก Story อะไรพวกนี้ก็เคลียร์ให้หมด แล้วก็พวกของ Event ก็เคลียร์ไปให้หมดนะครับ มันจะได้เอ่อได้ของได้อะไรพวกนี้ก็เคลียร์ไปให้หมด ส่วนอันนี้ก็เราจะได้ทุกวันนะครับไอ้ Daily Event Mission เนี่ยเออถ้าถ้าเราถ้าเราทำได้นะ ถ้าทำได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้ก็เอาแค่ Daily Quest แล้วก็ Infinite Quest ก็พอแล้วนะครับ มันก็ได้เพชรประมาณ สามสี่ พันแล้วนะครับทำไปทุกวันทุกวัน ถึงเราไม่ได้ใช้เพชรแต่เราก็แบบสะสมไว้เผื่ออัปเดตหน้าหรือเผื่อที่จะเออใช้สุ่มแบบเงินเราหมดอะไรเงี้ยแบบเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมใช้เงินไปเยอะมากจนมันเหลืออยู่แค่หลักหมื่นแหละนะครับ มันเหมือนจะว่าเราจะไม่ค่อยได้ใช้นะ ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นจริงๆอ่ะเราแบบว่าต้องทำพวกเรื่อง stat เรื่องอะไรพวกนี้เราจะใช้ไอตัวโกเนี่ยเยอะมากๆเอามาในส่วนถัดไปนะครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการเล่น challenge นะครับ ไม่ว่าจะเป็น challenge ที่เล่ที่เอ้ยที่รีทุกๆครึ่งชั่วโมงกับ Daily Challenge นะครับ Challenge ที่รีทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเล่นเพื่อที่เราจะเก็บเอ่อไอพวกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอพวก Star Fruit เพื่อเอาไป evo ตัวละครนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาแบบมานั่งเก็บตอนที่เรามีตัวละครแล้วอย่างเงี้ยแบบพอเราจะ evo แล้วเราไม่มีของอ่ะมันเสียเวลานะครับ เพราะว่าเราต้องมารอครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง เทียบกับการที่เราไปแบบว่าเล่นเล่นทุกๆครึ่งชั่วโมง โดยที่เราแบบยังไม่รู้จะ evo ตัวอะไรอย่างเงี้ยเก็บสะสมไว้ก่อนอะพอในอนาคตเราแบบเราอยากจะ evo ตัวอะไรเราก็จะได้มีของ อย่างผมตอนนี้ก็คือหมดแล้ว พอหมดแล้วก็อยากจะ evo ตัวนู้นตัวนี้ก็ไม่มีละทีนี้ก็มานั่งแบบลำบากต้องมานั่งรอทีละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเงี้ยมันเสียเวลานะครับอ่าแล้วก็ในเรื่องของ Daily Challenge ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเล่นถ้ามีตี้เล่นหรือว่าไปหาตี้แล้วเจอตี้ดีๆเนี่ยแนะนำว่าเป็นไปได้ก็เล่นซะนะครับเพราะว่ามันจะได้พวกเอ่ออันนี้ชื่ออะไรนะ ดี วาย ดี วาย With หรือว่า ดี วาย Star อะไรสักอย่างนะครับ ได้มาเพื่อที่จะเอาไปปลด Limit Break ตัวละครเพื่อเพิ่ม damage นะครับ ในทุกๆวันเนาะแต่นะเหมือนว่าน่าจะ stack ได้แค่ สาม อันนะ ต่อแบบว่าต่อต่อหนึ่ง ไอ ดี อย่างเงี้ยแบบ stack ได้ สาม อันแล้วก็ต้องเอาไปใช้ ถ้ายังไม่ใช้ก็เพิ่มไม่เพิ่มนะครับเออแล้วก็ได้พวก reroll กับ stat reroll อะไรพวกนี้ ได้เพชรด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เล่น พยายามเอาตัวที่ตรงสายนะครับ เอาตัวที่ที่แบบว่ามัน recommend ตรงนี้ ไอ้ตรงที่ไม่ rec ไอ้ not recommend นี่ก็ไม่จำเป็นก็อย่าอย่าเอาไปเลยนะครับ หรือถ้าไม่มีจริง ๆ ก็เอาไปก็ได้ ถ้าในเมื่อเราแบบไม่มีตัวอะไรเงี้ยนะครับ แนะนำว่าให้เล่นทุกๆวันนะครับ ไม่ควรพลาดเลย ส่วนอันนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเวลาว่างก็ทุกๆ ครึ่งชั่วโมงก็พยายามมาเล่นแล้วกันนะ ไม่ได้การันตีว่าแบบว่า จะต้องแบบเล่นโอ้โหบ้าเล่นทุกๆครึ่งชั่วโมง เอาที่วันละว่างดีกว่านะครับในส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ Infinity Mansion นะครับ ก็พูดง่ายก็คือไอหอคอยร้อยชั้นนั่นแหละครับ เป็นจุดที่เอาไว้เก็บเพชรนะครับ เก็บเพชรได้ของได้ตัวละคร limited อะไรพวกนี้นะครับ อ่าเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย ขึ้นไปชั้นที่ สิบ ก็จะได้ Summon Ticket ได้พวก Star Remnant อะไรพวกเนี้ย เป็นไปได้ก็ลงวันละ สิบ ชั้นก็ได้ครับ วันละ สิบ ชั้นนะ หรือไม่ก็วันละ ห้า ชั้นยังไงก็ได้ เพราะถ้าเกิดแบบเราขี้เกียจเงี้ย เราไปรอแบบวันสุดท้ายที่มันกำลังจะรีเงี้ย มันเหนื่อย เวลาลงแล้วมันน่าเบื่อนะครับ ผมก็พอจะเข้าใจว่ามันน่าเบื่อสำหรับตอนนี้ อยากจะไปเล่นคอนเทนต์อื่นมากกว่านะครับ แต่ถ้าเราลงไว้ก่อนแล้วแบบครบร้อยชั้นเงี้ย เราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่น ไปนั่งเล่นอย่างอื่นนู่นนี่นั่นทำคอนเทนต์อื่น อะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็ลงวันละสิบสิบเอ่อสิบชั้นอะไรอย่างเงี้ย หรือใครไหวเท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะครับ เป็นไปได้ให้มันลงถึงร้อยชั้น เล่นไม่ได้ยากเลยนะครับ ง่ายๆ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะเริ่มมีเรื่องของไอ้พวก buff ธาตุอะมันมันไอ้ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่หนึ่งร้อยเนี่ยมันจะยังไม่ยากขนาดที่ว่าแบบเล่นไม่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ย มันจะเริ่มมายากตรงนี่เลย ไอ้ชั้นที่ แบบว่าเลยเลยหนึ่งร้อยไปอะไรประมาณเนี้ย มันจะเริ่มยากขึ้นมาแล้ว แนะนำว่าให้เล่นวันละสิบชั้นก็พอ หรือไม่ก็วันละห้าชั้นอะไรประมาณนี้ หรือถ้าใครขี้เกียจจริงๆก็ไว้เล่นวันสุดท้ายก็ได้ ถ้าคุณไหวที่จะมาราธอนคนเล่นหอคอยอะไรประมาณนี้ อันในส่วนถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการเก็บ Battle Pass นะครับ ถ้า ถ้าใครมาเล่นเนี่ยก็จะรู้ว่าเอ่อใน Battle Pass เนี่ยมันมีของดีๆเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับสายฟรีก็อาจจะได้ได้น้อยนิดนึงนะครับ ถ้าใครมีตังค์หน่อยก็หาร้านซื้อ gift Battle Pass นะครับ เพราะว่ามันได้ reroll เยอะมาก ถ้าใครยังไม่ได้รีบจะใช้ reroll ก็มีเงินมีเงินเหลือๆหน่อยก็ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับ ถ้ามีเงินเหลือๆนะเออแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นไรครับ แค่เล่นเก็บ Battle Pass ไปก็ได้ อย่างน้อยมันก็ได้เพชรได้ของนะครับ ยังมีเพชรเอาไว้สุ่มเอาไว้เอ่อสุ่ม reroll มันก็ให้ Star Remnant แถมมีตัวละคร เอาไว้เก็บสะสมด้วย อย่าอย่าเอาไปเล่นเลยนะ พวกตัว Battle Pass เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย มีไม่กี่ตัวที่เอามาเล่นได้จริง ๆ นะครับ ตัว Battle Pass ส่วนใหญ่ที่เล่นได้จริงๆ ตอนนั้นผมจำได้มีแค่อะไร ชื่อเลยนะ นามิ นามิ แล้วก็ ชื่ออะไรนะโอชิโนไอใช่ไหม ไอจากเรื่องโอชิอ่ะอ่ะนั่นนั่นแหละน่าน่าจะอยู่ใน Battle Pass นะผมไม่แน่ใจนะลืมไปแล้วผมมันนานมากแล้ว นั่นแหละครับเพราะว่าไอ้ Battle Pass นี้ก็ไม่มีอะไรเลยตัวละคร Battle Pass เฉยๆมาก แต่ว่า cosmetic มันเท่ดีนะครับใครมีตังเติมก็เติมซะแล้วก็ ไปเล่นเอ่อ Infinity เล่น Daily Quest อะเล่นพวกนั้นอะสิ่งที่ผมพูดไปในข้อแรกๆนะครับคือมันจะ เอ่อกลับมา ทบในส่วนของข้อนี้ก็คือการเล่น Battle Pass นะครับให้มันเต็มอ่ะในส่วนถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ การทำ relic นะครับเอ่อเรื่องการทำ relic เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำทุกวันก็ได้แต่ว่าอยากจะเอามาเป็นส่วนเสริมด้วยเผื่อแบบว่าผู้ใหม่บางคนยังไม่มี relic ยังไม่มีของใช้ดีๆหรือว่าเป็นผู้ใหม่ที่แบบว่า เริ่มมีประสบการณ์แล้วเริ่มเล่นเป็นแล้วอะไรประมาณนี้ส่วนผู้ใหม่ก็ ฟังไว้เป็นวิทยาทานก็ได้แบบในการใช้ เอ่อ ใช้ในอนาคตประมาณนี้ใช้ในอนาคตดีกว่าใช้คำนี้ อ่าเนี่ยอย่างการหา relic เป็นตัวของตาตาอิทาจิเนตรวงแหวนนะครับ แล้วก็มีดเมลิโอดัส ก็พวกใบ clover อะไรพวกเนี้ยเราหาไว้เพื่อที่จะ เอ่อมาทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการหาเอ่อไอ ไอเทมไอเทม craft relic เนี่ยก็คือเราต้องมาเล่นใน raid นะครับที่ว่ามันจะเป็นอันนี้อันนี้ relic shard มันคือ relic shard เราต้องเล่นพวกแบบว่า raid มันจะมี raid อยู่บางด่านที่ว่ามันจะได้ อ่านี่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 มันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราจะเล่นได้แค่สามตาอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยอย่างเช่นด่านของจอมันบูตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนจะมีนะ มีไหม ไม่มีนี่หว่า โอเค น่าจะมีแค่ของจอมันบูที่ได้เนี่ย relic shard ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าใครยังไม่มีก็แนะนำว่าควรจะมาเล่นมาหาไว้ ครับ แต่ถ้าใครที่มี relic แล้วก็ อยากจะทำหา stat relic ดีๆก็ เอ่อทำได้เหมือนกันอ่ะส่วนสุดท้ายแล้วนะครับน่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วก็คือ หากว่าทุกคนแบบมีเวลาว่างเงี้ยถ้าแบบทุกคนมีเวลาว่างไม่รู้จะทำอะไรหรือว่าไม่ว่างเงี้ยแต่ว่าเราเปิดคอมทิ้งไว้ได้เปิดมือถือทิ้งไว้ได้อะไรเงี้ยเราก็ เอ เอฟ เค เก็บเพชรไปนะครับถ้าเราแบบ ไม่ว่างที่จะอยู่ตรงหน้าจอแบบไปเล่นคอนเทนต์อย่างเงี้ยเราก็ ปล่อยฟาร์ม เอ เอฟ เค ไปก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ใช้พวกพวกแบบว่าแอปหรือไม่ก็จ้าง เอ เอฟ เค อะไรประมาณนี้ นะครับเพราะถ้าเกิดแบบ เราไม่มีเพชรเนี่ย เราก็ไม่มีตัวละครแค่นั้นเอง ถ้าอันนี้สำหรับผู้ใหม่นะผู้ใหม่หรือถ้าเกิดใครเป็นผู้เก่าก็ฟาร์มเพชรหาไว้เผื่ออัปเดตหน้าเลยก็ดีเหมือนกันอ่ะก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเอ่อเรื่องของ หนึ่งวันใน Anime Adventure เราควรทำอะไรบ้างนะครับก็จะมี มีไม่เยอะมีไม่กี่ข้อที่เราควรจะทำอย่างหลักๆเลยก็คือการ ทำ quest การเล่น challenge แล้วก็เล่นหอคอยอะไรประมาณนี้เพราะว่าไอ้เล่นหอคอยเนี่ยเราได้เพชรด้วยเราได้เพชรเยอะด้วยแหละ นั่นแหละ ไต่เลยครบร้อยชั้นเราจะได้ประมาณเท่าไหร่หมื่นหกหรือสองหมื่นนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะเพราะผมเล่นครบไปแล้ว นั่นแหละ แนะนำว่าให้เล่นวันละประมาณ สิบ ชั้นก็ได้ แค่นั้นอะแล้วเราก็ไปเคลียร์ Daily Quest เคลียร์ Challenge อะไรพวกนี้ Challenge ก็ไม่จำเป็นจะต้องเล่นทุกๆ ครึ่งชั่วโมงหรอกครับ เล่นแค่แบบ เอาเอาเท่าที่แบบว่าเราเราผ่านมาเราก็เล่น ผ่านมาก็เล่น เวลาเรามีตัวละครอยาก evo เราจะได้มีของใช้อะไรประมาณนี้ ส่วนการทำ quest ก็เราทำเสร็จครบทุกวันทุกวันอะไรไงเราก็มีเพชรเหลือๆนะ ถ้าเราไม่เอาไปถลุงเล่นหมดมันยังไงก็มีเหลือนะครับ เหลือพออัปเดตหน้าด้วย อ่า ประมาณนี้สำหรับเอ่อหนึ่งวันใน Anime Adventure สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ